โอ้โห น้องเตครับยกขึ้นมาแล้วตีโดนเหมือนกันครับผมแล้วติดเก็บห้าแต้มในสนามไปได้เหมือนกันครับใบนี้ เอาครับเรามาดูผมในสถานีที่สี่ครับ ระยะที่หนึ่งเข้าวงมาครับน้องจอน ยกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหสกูแบ็กติดเก็บห้าแต้มอีกแล้วครับผมใบนี้ โอ้โหดูฮะเขาเรียกว่าเก็บแบบรัวๆเลยฮะแต้มสำหรับน้องจอนครับตอนนี้โอ้โห ไม้นี้ทะลุสี่สิบสองแล้วทำลายสถิติของน้องเตไปแล้วนะครับ โอ้โห น้องเตครับยกขึ้นมาแล้วตีโดนเหมือนกันครับผมแล้วติดเก็บห้าแต้มในสนามไปได้เหมือนกันครับใบนี้ โอ้โหนี่ครับผมนะเหมือนคู่ชิงเลยฮะ โอ้โหตีติดแบบคนแบบสลับคนละดอกครับล่อคนละทีฮะ โอ้โหเล่นกันโคตรดีครับคู่นี้ฮะเอาครับเรามาดูครับผม ในระยะที่สองครับ ของสถานีที่สี่เข้าวงมาลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วโดนโอ้โหต่ำลูกดำไปนิดนึงครับผมใบนี้ครับน้องจอน โอ้โหดูครับลบขึ้นมาแล้วต่ำไปครับแต่ลายเนี่ยตรงเป็นไม้บรรทัดเลยฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้น้องกันเตครับจะเข้ามาตีครับผมในระยะที่สอง ของฐานที่สี่ครับเข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วน้องเตเอาเหมือนกันครับผมแล้วเก็บสามแต้มในสนามให้กับตัวเองไปได้ โอ้โหดูครับภาพช้าครับน้องกันเตฮะตึง เก็บสามแต้มในสนามตอนนี้สกอร์เลื่อนเป็นสามสิบสามต่อสี่สิบสองโอ้โห เรามาดูครับน้องจอนเข้าวงมาครับลูกนี้ จะไปทำคะแนนเพิ่มได้หรือเปล่า ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วตีโดนเช็ดแล้วโอ้โห อย่างนี้ได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับผมน้องจอน โอ้โหสี่สิบสามครับผม ต่อ สามสิบสามห่างกันอยู่สิบแต้มครับกันเตเข้าวงมาในระยะที่สามของฐานที่สี่โอ้โหใบนี้เลยใบนิดเดียวครับผมนะ โอ้โหเล่นกันโคตรมันครับผมคู่นี้ นะ โอ้โห เอาครับเรามาดูครับผมในระยะสุดท้ายครับ ของฐานที่สี่ครับน้องจอนเข้าวงมา ลูกนี้ครับจอนเข้าวงมา จะไปโดนหรือเปล่า จุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โห เลยหัวไปนะครับไปนี้ เอาครับตอนนี้จอนทำลายสถิติตัวเองแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นสี่สิบสาม ต่อสามสิบสามกันเตะลูกดูด จกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบแล้วเก็บสามแต้มไปเพื่อตีตื้น โอ้โหเอาครับมาครับตอนนี้ สามสิบหก ต่อ สะสี่สิบสาม